เป็นวันแรกเลยของงาน Amazing Matcha ปีที่แล้วผมก็มานะ แต่ปีนี้มัน เรียบกันระหว่างธี่หยด 3 กับงานนี้ งานนี้ในที่1ถึง5นะ ตุลาคมมันรวม specialist เกี่ยวกับมัทฉะทั้งหมดอะประมาณ 30 ร้านเลยนะ เดี๋ยวเราไปร้านแรกกันดีกว่าอ้าวตามมาเลยครับ เห็นว่าเขากำลังสร้างบ้านกันอยู่เนาะ
เอาร้านไหนก่อน
อ้าวไปร้านแรกกันเลยดีกว่า มัทฉะรูทีน สวัสดีครับ ชื่อร้านอะไรครับพี่
ร้านมัทฉะรูทีนค่ะ
ถ้ามาร้านมัทฉะรูทีนต้องกินเมนูไหนเอ่ย
เมนูถ้าเป็นลาเต้จะเป็น signature มัทฉะลาเต้ค่ะจะเป็น house blend ค่ะ
มองกล้องนี้ได้เลย
มัทฉะลาเต้เนาะ
ค่ะ
อยู่ถึงวันที่เท่าไหร่ครับผม
วันที่5ค่ะ
สังเกตง่ายๆนะ อยู่ตรง
หัวมุมเลยค่ะ
โอเคครับ รวมร้านมัทฉะเยอะจริงๆนะ เริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ60 บาท อ๋อโอเค ครับเขามีเค้กนะมี powder แล้วก็มีหลายอย่าง น่าจะเป็นทุกอย่างเลย
product ของเขา
อ่ะไปร้านต่อไปกันดีกว่า สวัสดีครับ ร้านอะไรครับพี่
วอร์เดนครับ
ร้านบอร์เดนนะ ถ้ามา
ครับผม
อ่ะ
เมนูที่เนี่ย เราต้องกินเมนูไหนเอ่ย
โอ้เดี๋ยวให้เจ้าของร้านแนะนำดีไหม
ไม่เป็นไรใครแนะนำก็ได้
ผมชอบตัวนี้
คืออะไรครับผม
เป็นตัวคาซึมิครับ ตัวนี้รสชาติจะออกแนวแบบ
อ๋อ
มันจะมีความหวานขึ้นมามันจะใช่มันจะมีความหวานขึ้นมาครับ
ใช่ไหม มี layer มีความหวาน
ใช่
โอเค มันอยู่ถึงวันไหนครับผม
ทุกวันเลยครับ5 วันเลยครับ
ค่ะ น้องมองกล้องนี้ได้เลยค่ะ
อยู่ 5 วันเลยครับผม
ค่ะ แนะนำเลย
ก็ มาวอร์เดนกันเยอะๆครับผม <laughs> เขินกล้อง ขอบคุณครับ
ขอชื่อร้านอีกทีนึงครับ
วอร์เดนครับผม วอร์เดนมัชชาบาร์ครับ
The Warden นะ ร้านจริงอยู่ไหนเนี่ย
ร้านอยู่นครปฐมเลยครับ
อยู่นครปฐม
ใช่
ถอมาอีกแล้ว
ออกมาตลอดครับออกบูธตลอด
<laughs> โอเค อย่าลืมมาอุดหนุนเขานะ
อ่าขอบคุณครับ
พรุ่งนี้น่าจะเต็ม steam เนาะธี่หยดด้วย ไปร้านต่อไปกันดีกว่า ร้านนี้ถ้วยเยอะมาก สวัสดีครับ ร้านชื่ออะไรครับพี่
ครับผมละมาจากวินเทจ41มัทฉะบาร์ครับครับ
เข้ามาร้านนี้ต้องกินเมนูไหนจ๊ะ
มีอาซาฮีครับผมอาซาฮี
อาซาฮีคือเบียร์
ไม่ใช่เบียร์นะ
<laughs> กูว่าละ
เป็นอาซาฮีมันจะเป็น
มามุกนี้ คือยังไงฮะอธิบายนิดนึง
มัทฉะ มัทฉะสายพันธุ์เดี่ยวครับผมที่มีความเค็มนำมีความอูมามิค่อนข้างสูงครับผม
ก็คือยังไงฮะ
จะ
มีความอูมามิ
มัน มีความอูมามิสูงมีความเค็มนำมีความสาหร่ายเล็กน้อยรสชาติคล้ายซุปปลาดาชิ
โอ
ครั้บผมครับผมใช่แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นลาเต้คาโอริครับผมออกโทนถั่ว
ลาเต้ใช่ไหม
smoke ครับผมโทนถั่ว smoke สาวๆชอบครับผมแล้วก็มีถ้วย ที่เอาไว้ชงมัทฉะขาย
ถ้วยเขาเยอะมากอะนะ
ครับผม
ถ้วยแบบแพงสุดเท่าไหร่ผมอยากรู้จริงๆ
ที่ร้านนี้
ยกมาโชว์หน่อยดิ
นี่ครับ
คนอยากดู โอ้ไม่กล้าจับเลย12,000กลัวแตก
12,500จะเป็น
โอ้
ครับ
มีทุกอย่างเลยมีถ้วยด้วย
ครับ
อ่ะแล้วก็ถ้วยถูกสุดเท่าไหร่เผื่อคนว่าเขามาซื้อกัน
ครับผม ถูกสุด ถูกสุด
อ่า
1,800ครับผม
ตัวไหนฮะ
1,800ก็จะอยู่ตรงโซนตรงนี้ฮะ
อ๋อตัวนี้เป็นโซนนี้
ใช่ครับผม
1,800เนาะ
ครับก็จะเป็นถ้วยชาวานชงมัทฉะทั้งหมดเลยครับ
โอเค น่าจะ import มาจากญี่ปุ่นเลยนะ
ใช่ครับเป็นงานญี่ปุ่นทั้งหมดครับ
เราอยู่ถึงวันที่5ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมถ้าเกิดหมดแล้วก็ไปที่ลาดพร้าว41ได้ร้าน
ร้านจริงอยู่ลาดพร้าว41ขอชื่อร้านอีกทีหนึ่งครับ
ครับผม วินเทจ41มัทฉะบาร์
ไป search ในบ้านฟ้าบ้านดำเจอหมดเลย
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ นี่จริงๆร้านในงานนี่ก็มีเยอะเหมือนกันนะประมาณ30กว่าร้าน40กว่าร้านเนาะอันนี้เป็น special อีกร้านหนึ่งเนาะมีจุ่มเนี่ยร้านชื่ออะไรครับพี่
ค่ะ ชื่อ521ทีค่ะ
ข้าวปลาร้านนี้ต้องกินเมนูไหนครับผม
เข้ามาเมนูที่เนี่ยก็ต้องกินเมนูเซนชาค่ะ เป็นชาใบค่ะ เป็นชาญี่ปุ่นเราไม่มีมัทฉะค่ะเนี่ยเลยค่ะ
เป็นยังไงฮะอธิบายนิดนึง อ๋อ เขาจะเน้นใส่ชาไปเนาะ
ใช่ค่ะมีแต่ชาใบเลยค่ะ
โอเค นี่กำลังชงอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเค แบบได้มูนมากเลยนะร้านจริงอยู่ไหนครับพี่
ไม่มีหน้าร้านค่ะ
อ๋อใช่ไหมขอชื่อร้านอีกทีนึงครับ
521ทีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อจริงเป็นแบบมัทฉะ lover นะ มาวันแรกที่คนอย่างเยอะ อ้าวไปร้านต่อไปกันรู้สึกว่าเขาจะขายวัตถุดิบนะ
สวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับร้านชื่ออะไรครับพี่
ร้านชื่อร้านเลิฟมัทฉะครับผมครับ
เลิฟมัทฉะเนาะ
ครับผมใช่ครับผม
ขายยังไงอะ powder
อ๋อตัวผงตัว rose มัทฉะครับผมก็40กรัม700เท่าไหร่ที่ชา
40 กรัมใช่ไหมฮะ
780บาทครับผมก็ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับโฮจิชาครับแต่ว่าไม่ใช่โฮจิชานะครับจะเป็น
อ๋อ โมจิชะ
แล้วก็มีกระบอก shake ครับผมตัวนี้ใช่ครับกระบอก shake ก็คือตัวนี้ใช้งานสะดวกมากๆครับ
เขาเน้นขายวัตถุดิบเนาะ ingredient
<laughs> ใช่ครับผมครับ
tasting เยอะแยะ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมากๆครับ
ขอชื่อร้านอีกรอบครับผม
ร้านเลิฟมัทฉะนะครับฝากไปด้วยนะครับ
ร้านจริงอยู่ไหนฮะหรือ search ใน Google ได้เลย
มีอยู่สี่สาขาครับตอนนี้มีที่หนองคายอุดรศรีราชาแล้วก็ที่หาดใหญ่ฝากทุกสาขาด้วยนะครับ
อ๋อป่าล้อมเมืองแน่ๆอ่ะไปร้านต่อไปดีกว่าเราต้องทำเวลานิดนึงเพราะว่าร้านเยอะมาก
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับร้านชื่ออะไรครับ
ชื่อเซตสึมัทฉะเจลาโต้ค่ะ
อ่ะคามาเซนสึต้องกินอะไร
ต้องกินไอติมค่ะ
ต้องกินไอติมรสไหนพี่
<laughs> อ่าอร่อยทุกรสเล
อร่อยทุกรสอ่ะ
ยใช่ อยากชิมไหม
ไม่เป็นไรหลายร้านคือรสมัทฉะมันแตกต่างยังไงฮะ
อ๋ออันนี้ก็จะติดขมนิดนึงอ่ะ
ก็คือใส่
ใช่ใช่เพราะว่าหวานน้อย
ingredient เยอะ
<laughs>
โอเค
ค่ะ แล้วก็มียูสุที่ขายดีเพราะว่ากินแล้วสดชื่น บางทีแบบเจอมัทฉะมาหลายๆร้านก็อาจจะมาเบรกด้วยยูสุได้ค่ะ
อ่าผมเข้าใจผมขายด้วยแหละเพราะว่ามันใส่ผงน้อยไง
ใช่ ค่ะ
โอเค
<laughs> ค่ะ แล้วก็มีมัทฉะก็มีตัว
อ่า
Four Season ค่ะ ก็อาจจะต่างกับร้านอื่นตรงที่อาจจะมีซับ สปริงเนี่ยจะเป็นโทนที่ติด floral นิดหน่อย
ครับ
แล้วก็ Seaside จะติดสาหร่ายค่ะ แล้วก็ตัว Autumn ก็จะติด fruity peach
อ่า
แล้วก็ตัว Winter ก็จะติดถั่วถั่วคั่วๆติด smoke นิดนึง
ก็คือมันมี flavor หลายอย่างเนาะ
ใช่ก็จะมีครบโทน ใช่ครบโทนของมัทฉะเลย ก็มาลองชิมกันได้
ร้านติ้งอยู่แถวไหนอะพี่
อยู่ประชาอุทิศค่ะเลยมอบางมดมา
โอ้ยแถวนี้เองพระรามสอง
ก็ไกลนิดนึงค่ะแต่อยู่ฝั่งธนฝั่งธนรถติดหน่อย
<laughs> คืองานวันนี้วันแรกแต่คนก็เยอะอยู่นะ
จ้ะ เยอะเยอะใช่
โอ้เพิ่งแบบ2 ชั่วโมงเองอะเพิ่งเปิดมาอะ
แต่ว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะบึ้มกว่านี้เยอะ
ผมก็เลยมาวันนี้อ่ะ
<laughs> ใช่ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะอ่ะไปร้านต่อไปกันดีกว่า ร้านโฮมุ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อร้านอะไรครับพี่
โฮมุค่ะ
อ่ะเข้ามาร้านโฮมุต้องกินเมนูไหน
ต้องกินปกติร้านโฮมุก็จะดังเรื่องขนมสไตล์วากาชิค่ะลูกค้าก็จะเป็นขนมญี่ปุ่น
อ่าตัวนี้ใช่ไหม
homemade ใช่ค่ะ
คือเป็นของที่กินกับมัทฉะเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ
ตัวนี้
ประมาณนี้เลยเนาะ นี่
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเกนไม seasonal ค่ะก็จะเป็นดังโงเกนไม
seasonal ของเขา เอ้ยผมขอเป็นความรู้นิดนึงนะผมเห็นในสารคดีญี่ปุ่นเนี่ยการกินอาหารขนมผมเนี่ยที่เกี่ยวกับมัทฉะเนี่ยคือเขาเป็นฤดูกาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือมีทั้งไดฟูกุมีทั้งถั่วตัดแล้วแต่เราอ่า
แล้วแต่เลยค่ะ
เขาขาย ingredient ด้วยนะเนี่ย
แล้วก็จะ ใช่ค่ะมีผงชาขายด้วยแล้วก็จะมีถ้วย
อ่า แล้วก็ถ้วยชาด้วย โอ้โหมาจากไหนฮะร้านอยู่แถวไหน
ร้านอยู่สาทรซอย2ค่ะแถวศาลาแดง
อ๋อครับ โอเค
แวะมาได้นะคะ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไปร้านต่อไปดีกว่า
ค่ะ
ร้านเยอะจริงๆนะตอนเนี้ย สังเกตได้ว่าแบบทุกร้านนี่มันจะเป็นชาเขียวบวกกับ specialist อะไรอย่างอื่นนะเออคือตั้งต้นด้วยชาเขียวเนาะ เอ้าไปร้านต่อไปกันเลยสวัสดีครับ ร้านชื่ออะไรครับพี่
ชื่อร้านมัชฉะมารุนะคะ
ครับอ่ะเข้ามามัทฉะมารุต้องกินเมนูไหน
ใช่ ถ้ามามัชฉะมารุ ยากมากนะคะ ที่บอกว่าต้องกินเมนูไหน เพราะว่าที่ร้านมัน
อ่ะเอาสักสามตัวก็ได้
ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่ร้านมัชฉะมารุเนี่ยมีให้เลือก3โทนก็คือ
<laughs> อ่า
floral สาหร่ายแล้วก็ถั่วค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่าน เราสามารถเสิร์ฟได้หมดเลยค่ะ
โอเค เมนูที่หนึ่งอ่ะเล่นเล่นเลยครับพี่
เป็นเมนูใช่ไหมคะส่วนมากเนี่ยก็จะเน้นเป็นโทนถั่ว
อ่า
ลูกค้าจะชอบถามหาโทนถั่ว จะเป็นตัวอาเกมิจากยาเมะค่ะ
อ่า
ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่มีความ smoke ชัดกลิ่นคั่วชัดเงี้ยโทนถั่วหอมแล้วก็ creamy
อ่า ครีมมี่เนาะ
ใช่ อันนี้เราจะทำเป็นเซตแบบ tester สำหรับคนที่อยากลองนะคะสำหรับแบบว่าอยากรู้ว่าโทนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ อ ครับ
อยากแบบว่าไม่เคยทานโทนอื่นๆ เราก็เลยทำมาเป็นเซตแบบ tester นะคะ ขนาด 10 กรัมมีทั้งโทนถั่ว floral แล้วก็สาหร่ายรวมอยู่ในเซตเดียวเลยค่ะ ราคา 590 บาทค่ะ
ครับร้านจริงอยู่แถวไหนครับพี่
ร้านนะคะ ตอนนี้ตั้งอยู่ที่สาขาทรงวาดค่ะ
อ๋อทรงวาด
ถนนทรงวาดค่ะ ที่กำลังฮิตตอนนี้ใช่
กำลังฮิตกันเลย โอ้โหเดี๋ยวแวะไปเยี่ยมเยียน
อยู่ในนั้นเลยค่ะ ยินดีมาก ๆ เลย วันนี้มีของเล่นนิดนึงด้วยนะคะ เป็นเครื่องโม่มัทฉะค่ะ
อ่าเป็นกันโม่อยู่ไหนอยู่ไหนอ้าวนี่นี่
เดี๋ยวพาไปดูได้ไหมคะ <laughs>
ตามมากล้องตามมา
นี่เลย
ไอ้ยาเครื่องโม่ของจริง
เครื่องโม่มัทฉะค่ะ เป็น size mini ค่ะ แล้วก็หิ้วมาจากที่ญี่ปุ่นเลย
เอ อ โอ้โห
สามารถโม่ได้เลยค่ะ ลองหมุนเองได้นะคะ
แล้ว
ลองหมุนได้เลยนะคะ เป็นทวนเข็มนาฬิกานะคะ
โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ถ้าเกิดว่าหมุนช้าไปเนี่ยมันอาจจะฝืด อาจจะต้องใช้ความเร็วนิดนึงค่ะ ไม่เร็วไปไม่ช้าไป
ฝากบูธนะครับถึงวันที่5ใช่ไหม
ได้ค่ะ เจอกับร้านมัชฉะมารุได้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะคะ บูธ BB24 นะคะ ร้านมัชฉะมารุฝากด้วยนะคะ
ขนาดวันแรกในคนยังเยอะขนาดนี้
ใช่ค่ะ รอดูวันเสาร์อาทิตย์เลยนะคะ ว่าจะเยอะขนาดไหน
ครับขอบคุณมากนะครั
ขอบคุณมากนะคะ
บ ร้านนี้คนคิวแน่นมากใครจะให้สัมภาษณ์เราได้มั้ง น้องคนนั้นไป ลูกค้าเต็มร้านเลยเราไม่สามารถจะแบบ
แทรกตัวได้สวัสดีค่ะชื่อร้านมิลลีทีสเปซนะคะ
ร้านอะไรครับผม
สีลมค่ะ
ข้ามมาร้านนี้ต้องกินเมนูไหนจ๊ะ
เมนูร้านนี้ที่ตัวฮิตก็จะเป็นโทนถั่วทั้งหมดเราเชี่ยวชาญในด้านโทนถั่ว
ทนถั่ว
ใช่ถั่ว smoke ไม่ smoke มีหมดเลย
เอาลองขยายความให้คนไม่รู้หน่อย
โทนถั่วก็จะกินแล้ว feel จะได้กลิ่นถั่วหรือว่ากลิ่นคั่วถั่วอบนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอางี้คุณคิดถึงอโรมาของกาแฟคล้ายๆกัน
อ่าใช่ใช่
แต่ว่าเขาแบบ specialist เรื่อง nutty ไง
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเมนูฟิวชั่นให้เลือกที่ตอนนี้ฮิตหน่อยก็จะเป็นตัวข้างหน้านะคะ เป็นตัว X กับมาจิโฟร์ค่ะ ก็จะเป็นครีมชีสข้างบน แล้วก็ข้างล่างจะเป็นมัทฉะโทนถั่วเข้ากันค่ะ
อยู่ตรงไหนของสีลมขยายนิดนึง
ซอยละลายซับค่ะ
ซอยละลายซับ
ใช่ค่ะเข้าไปแล้วก็คือละลายหมดเลย
โอ้โห หลังแบงก์กรุงเทพ
ใช่หลังแบงก์กรุงเทพค่ะ
อ๋อ
BTS ช่องนนทรีเดินทางสะดวกค่ะได้ค่ะ
ไปตามกันได้เด้อสาวออฟฟิศทั้งหลาย ไหนรูปเจ้าของด้วย โอเคโอเคโอเคเราไปบูธอื่นต่อ มีหลายบูธมากเราไม่สามารถจะแบบใช้เวลานานได้มากสวัสดีครับ
คร
ร้านัชื่ออะไรครับพี่
บ ชื่อกู๊ดมัทฉะทีเฮาส์ครับผม
ข้ามาร้านบูธเนี้ยต้องเมนูไหน
จริงๆแนะนำตอนนี้เรามีตัวใหม่
ตัวไหนเอ่ย
ชื่อว่าฮิจิริตัวนี้เป็นจาก อูจิฮิการิครับ ให้ดู
ขยายความนิดนึงชาวบ้านจะได้เข้าใจ
จะบอกว่าไงอ่ะตัวเนี้ยมันเป็นมัทฉะจากเมืองอูจิ แต่ว่า ไร่ของลุงคนนี้ชื่อว่ามัตสึซากะเป็นคุณลุงคนดังที่ชอบทำคอนเทนต์ในอูจิอะครับเป็นคนดังแต่ว่าตัวเนี้ยเขาทำให้เราคนเดียว
คือเราก็ได้ยินกันเรียนมาจากเขาแล้วแหละ
อ่ะ ใช่คือตัวเนี้ยที่อื่นไม่มี
ใช่ไหม
ที่ร้านเขายังไม่มีเลยเพราะเขาเป็นให้ทางร้านเราร้านเดียวเท่านั้น
โอ้โหถ้าใครอยากจะมากินเนี่ยต้องมาเลยนะฮะถึงวันที่ 5เท่านั้นเนาะ
ใช่
โอเคขอชื่อร้านอีกครั้งนะครับ
Good Specialty มัทฉะทีเฮาส์ครับผม
อยู่ตรงกลางแล้วเนาะหาไม่ยาก
อ่า
เนี่ย
อ่า
คนขายหล่อมาก
เราชงกับน้ำพิเศษฟูจิด้วยนะครับเป็นน้ำแร่
อ๋อเขาชงกับน้ำที่เป็นแบบน้ำแร่ด้วยเออ คือผมคิดว่าร้านนี้ingredient มันแบบไม่ธรรมดาว่ะ เออ มันตั้งต้นมาก็แบบแตกต่างแล้วอะ
เราชงกับถ้วยซุยคาเอ็นด้วยนะครับ
อ่า
เป็น
โอเค
ชาที่แพงมาก
โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ ไปร้านต่อไปกันดีกว่า เรามีเวลาไม่เยอะ สวัสดีครับ มีใครจะให้สัมภาษณ์ผมได้มั่ง สวัสดีครับร้านชื่ออะไรครับผม
ตาหลิว อ๋อบ้านอพอค่ะ
อ่ะข้ามาบ้านเราพอต้องกินเมนูไหน
มัทฉะชีสเค้กค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เป็นมัทฉะชีส
เป็นชีสเค้กเหรอหรือเป็นอะไร
ใช่ค่ะ เป็น layer ชีสเค้ก
เป็น layer นะนี่ให้กล้องดูนิดนึง
เปิดดูได้ค่ะ
มันมี layer ด้วย
เดี๋ยวความ
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
เพราะว่ามันจะไล่ระดับความเข้มอ่อนไปเรื่อยๆ
คือไล่ไม่ใช่แค่สีใช่ไหมหมายถึงว่ารสชาติด้วย
รสชาติจากเข้มไปอ่อน
อ๋อ
ไล่ระดับ แล้วก็มีชาที่มาเปิดตัวที่นี่ใหม่หมดเลย ที่หน้าร้านไม่มีขาย
ชาตัวไหน
ก็จะมีตัวถ้าอร่อย ถ้าเป็น clear ก็จะมียามาชิโร่ค่ะ แล้วก็ ตัวที่เป็นตัวใหม่ของเราก็คือมะพร้าวก็คือเราจะตีกับน้ำมะพร้าว100%เลย
คือเราใช้น้ำมะพร้าวชง
ใช่มะพร้าวสด100%
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ร้านจริงอยู่แถวไหนฮะ
ร้านจริงอยู่ที่ราชพฤกษ์ซอย9ค่ะว่าหมู่บ้านอิ่มอัมพร
ขอชื่ออีกรอบหนึ่งเพราะว่าอยู่แถวนี้เลยบทวันที่5ก็ไปตามกันได้ ชื่อร้านอะไรครับผม
ชื่อร้านบ้านอพอยู่หมู่บ้านอินอัมพร2ค่ะ
ไปตามกันได้เลย
ซอย9เท่านั้น
ของทางราชพฤกษ์ซอย9เท่านั้น
เท่านั้นค่ะ
โอ้ร้านลับหรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ต้องแลกบัตรเข้าไปด้วย
โอเคครับ ฝากไปตามกันนะราชพฤกษ์ซอย9ขอบคุณนะครับ ไปร้านต่อไปครับผม
ถ้าเป็น signature ของเราจริงๆเลยก็จะเป็นตัวมัทฉะมะพร้าวนะคะ
นี่ตัวนี้เลย
ใช่
ยังไงฮะใช้น้ำมะพร้าวชง
ตัวนี้เราใช้น้ำมะพร้าวสดแท้100%เลยไม่มีไซรัปเพิ่มเลยนะคะ จะเป็นน้ำมะพร้าวที่แท้เลย100%
มาจากบ้านแพ้ว
ก็
เฉาะอะไรเฉาะอะไร
เฉาะมาจากลูกเลยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็บวกกับตัวมัทฉะที่เป็นตัวอูจิที่เราเลือกคัดสรรมาที่เหมาะกับน้ำมะพร้าวโดยเฉพาะ
ร้านจริงอยู่ไหนฮะ
ร้านจริง ๆ ตอนนี้อยู่ตลาดน้อยค่ะ
อยู่ตลาดน้อย
เจริญกรุง
โอ้โหโซนแบบใกล้ๆกับหุ่นยนต์ป่ะหรือไง
อยู่ตรงข้างๆเขต จะอยู่ใกล้ๆหุ่นยนต์ตัวสีเหลืองบับเบิลบี
ตัวสีเหลืองบับเบิลบี
ใช่ค่ะ
โอเค ขอฝากร้านชื่ออีกครั้งหนึ่งครับผม
เรามาจาก DDMT Studio นะคะ อยู่ตลาดน้อยค่ะ เจริญกรุงค่ะ
ไปตามกันได้นะ หลังงานนี้ไม่ถึงวันที่5แล้วเนี่ย
ใช่
ผมว่าเขารวบรวมร้านมัทฉะทั้งกรุงเทพอะมาอยู่นี่
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไปร้านต่อไปกันดีกว่าครับสวัสดีครับ ร้านชื่ออะไรครับพี่
ร้านชื่อ Artemis Cafe ครับ
โอเคข้ามาร้านเนี้ยต้องกินเมนูไหนครับผม
ครับ ก็จะแนะนำเป็นตัวมิคาโดะครับ ตัวนี้จะเป็นมัทฉะจากอุจิเกียวโตครับ ก็จะเป็น
จากเกียวโต
ใช่แต่เป็นที่ร้าน blend เอง ตัวนี้จะใช้4สายพันธุ์ในการ blend ออกมาครับ
อ๋อก็คือ ingredient มันมาจากเกียวโตเลยใช่ไหมฮะ
รสชาติมันก็จะไม่เหมือน ใช่ครับตัวนี้จะออกโทนถั่วหน่อยครับ จะเป็น nutty
อ้าว nutty อีกแล้วสี่ร้านแล้วนะเรื่อง
nutty
nutty เนี่ย
<laughs> ครับ
เขานิยมกันเหรอเรื่อง nutty เนี่ย
ก็คนไทยชอบครับลูกค้าชอบชอบกันเยอะเพราะทานแล้วก็จะไม่ได้ออกสาหร่ายเยอะเหมือนตัวอื่นๆใช่ครับ
อ๋อ ใช่ไหม ขยายความนิดนึง
ครับ
คนดูอาจจะไม่ get
ครับ
ทำไมต้องมีกลิ่นสาหร่ายยังไงนิดนึงครับผม
ก็มันก็จะต่างกันที่ตัวสายพันธุ์ของแต่ละตัวนะจากเมืองแต่ละเมืองก็อาจจะไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับ
อ่า
เพราะฉะนั้น
มันคือ character แหละอ่ะ
มันคือ character ของชาใช่ครับ
เออใครคิดถึงกาแฟก็คือมันมี flavor หลายอย่าง
มี flavor ใช่ครับ
อาจจะเป็นไม้อาจจะเป็นเชอร์รี่อะไรพวกเนี้ย
ใช่
ของชาเขียวก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันใช่เลยครับ
แต่คนไทยชอบ nutty
ชอบ nutty ใช่ ครับผม
โอเคร้านจริงอยู่ไหนครับผม
ร้านจริงอยู่พระประแดงสมุทรปราการครับ
อ๋อ
ใช่
มาไกลเนาะ
ก็นิดนึง
เออนิดนึง
<laughs> นิดนึงนิดนึงแต่ยังพอไปได้อยู่ครับ
โอเค หลังจากวันที่1 ถึง 5นี่ก็ไปตำมาได้นะขอชื่อร้านอีกรอบพี่
ได้เลยครับ ชื่อ Artemis Cafe ครับ ครับ
โอเคขอบคุณนะคร
ขอบคุณมากครับ
ับ อ้าวร้านสุดท้ายแล้วของไลฟ์ที่หนึ่งนะตอนนี้เราอยู่กับร้านไหนครับเนี่ยสวัสดีครับเดี๋ยวไปด้านหน้าดีกว่าเนาะอันนี้มันด้านหลัง สวัสดีครับร้านอะไรครับพี่
อ่าร้านโบตานิโก้ค่ะ
ถ้ามาบูธนี้ต้องกินเมนูไหนอ่ะเขาจะ
ถ้ามาวันนี้ต้องกินเป็น
เป็นอะไรฮะ
ตัวชาใสค่ะ เป็นโคบูเส้นชาโฮจิชาแล้วก็เกนไมชา
เดี๋ยวนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันคือโคบูเหรอ
ใช่ค่ะเป็นโคบูเป็นใบชา
เหมือนกาแฟปะ
มันคล้ายๆกับกาแฟค่ะแต่ว่า
อ่า
มันจะเป็นใบชาใบชาเขียวเอาไปบลูกับน้ำเย็น ใช่แล้วก็กลายเป็นชาใสดื่มมันจะมีความสดชื่น
อันนี้ความรู้ใหม่นะผมไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่
มีสามรสชาติเลย
ใช่ค่ะมีเส้นฉะค่ะเส้นฉะโฮจิชะแล้วก็เกนไมฉะค่ะ
อ่า โฮจิชะ คนทั่วไปอาจจะไม่รู้นะ
ใช่
โฮจิชะกับมัทฉะมันต่างกันยังไงอ่ะพี่อธิบายพื้นฐานหน่อย
อ่ะ โฮจิชะจะเป็นชาเขียวคั่วค่ะเอาไปคั่ว
อ่า
แล้วก็ถ้าเป็นมัทฉะจะเป็นผงชงเป็นสีเขียวใช
มันเป็นคล้ายๆกันแต่ว่าสีมันต่างกันการเก็บมันต่างกัน
่ ใช่ ใช่ค่ะ
เออแล้วก็มีสายพันธุ์เยอะแยะเลย
ใช่ใช่
อ่า ร้านจริงอยู่แถวไหนครับผม
อยู่เจริญนคร5/1ค่ะ
อ๋อเจริญนคร
อยู่ซอยข้างๆไอคอนสยาม
อ๋อ
ถ้าไปไอคอนสยามแบบไปที่ร้านได้
search คำว่าอะไรเอ่ยร้านชื่ออะไร
ชื่อร้านโบดานิโกค่ะ
อ่า
BOTACO ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้จบไลฟ์ที่หนึ่งแล้ว กวาดไปกว่า10ร้าน เดี๋ยวต่อไปร้านที่สองกันดีกว่า วันนี้ไปแล้วครับ อ้าวนาง